สวัสดีครับทุกคนครับผมโนตนะครับวันนี้ครับอยู่กับ Minecraft นะครับคุณดูครับก็ Minecraft นะฮะอันนี้อ่าเกมนี้นะครับเรามาเล่น Minecraft สยองขวัญนะครับเมื่อกี้ผมนะเป่าผมออกนะมันจะใกล้ไมค์หน่อยนะครับผมมาครับเริ่มครับ Minecraft สยองขวัญนะครับคุณดูครับเหมือนเดิมนะโอเคครับผมมาครับคลาสสิก Minecraft อ่ะก็ผมไม่รู้ว่าจะลงคลิปอะไรแบบไหนแนวไหนอีกนะครับก็เอาคลิปแนวนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับคุณดูครับนะไม่อยากจะห่างหายเป็นอาทิตย์นะโหแบบห่างเป็นห่างตั้งเจ็ดวันนะคุณดูคลิปเนี่ยเดี๋ยว YouTube มันลงโทษผมนะมันจะปิดการมองเห็นผมไหม <laughs> ถ้าถ้ายิ่งนานยิ่งปิดอ่ะคุณดูเออ YouTube แม่งแกล้งมาครับคุณดูเป้าหมายคือหาไดมอนด์นะครับโอเคไม่รู้ว่าจะเดสบอลเล่ก่อนเจอไดมอนด์หรือเปล่าเฮ้ยนั่นอะไรอ่ะเป็นวัวใหม่ครับเป็นวัวใหม่เป็นวัวใหม่วัวเวอร์ชันใหม่ก็ไม่คุ้นเลยไม่ชินเอ้ยไม่ใช่ไม่คุ้นดิไม่ชินดิคุณดูคือมันกลมกลืนกับป่าสวรรณานะคุณดูนะครับเนี่ยวัวโอ้โหวัวแบบกลมกลืนเสียงเอ้ยไม่ใช่เสียงสีกลมกลืนเนี่ยเรามาดูภาพนี้นะไหนดูสิมีฐานอะไรไหมเออนี่ไงมีหนึ่งโอ้เยอะอยู่นะโอเคได้อยู่ครับถอดก่อนนะครับอันดับแรกเดี๋ยวเรากดนะครับเผื่ออนาคตจะเป็นไฟแช็กนะครับโอเคตัดแบบรวดเร็วนะครับคุณดูครับนะเฮ้ยอะไรอะไม่มีอะไรนะไหนดูเมืองนี้ดิโว้เว้ยโว้เหมือนลงมาน้ำคงไม่มีอะไรนะผมว่าเรามาขุดตรงนี้ครับผ่านไปครับเดี๋ยวเรามาครับเป็นเตานะครับแล้วก็เดี๋ยวเผาอาหารนะแล้วตอนนี้อาหารเราน้อยนะครับอาหารโอ้โหไม่ใช่อาหารน้อยดิอาหารไม่มีนะอาหารเนื้อสุกไม่มีนะโอเคสวยครับเล็กน้อยครับแหมบรรยายไม่ทันเลยทีเดียวเดี๋ยวตอนนี้ได้ของสุกแล้วนะโอเคนี่ไปเดี๋ยวเราไปสำรวจเดินทางต่อครับคุณดูครับไม่รู้ว่าในตอนนี้ยังเงียบอยู่นะคุณดูยังไม่เจอผีเผลอนะอุ้ยเป็นแม่น้ำบรรยากาศดีว่ะเดี๋ยว ไม่ตัดด้วยครับกูไม่ตัด โอ้ย กินตุตุดู โอเคถึงไหนแล้วเนี่ยโอ้เฮ้ยเฮ้ยผม save แล้วก็เจอนี่ไงไอตัวนี้ผีไงนี่ไงโอ้โหเหี้ยตีอย่างแรงมันเป็นบิกกี้บังกี้โอ้โหโอ้เป็นผีตัวตลกเฮ้ยอย่าตามมาอย่าตามมาไอ้สัตว์เฮ้ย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 ไอ้นี่เฮ้ยโอ้โหวิ่งตามวิ่งตามน้ำเอ้า โอ้ย มาใหม่มาใหม่กูดูแต่ไม่รู้เลยนะเช้านี้ผมเจอกับตัวอะไรก็ไม่รู้นะดูดิกูดูฟอร์มเดอะฟ็อกปะเนี่ย แล้วก็แหลกด้วยนะโทรศัพท์แม่งโคตรกากกูดูแม่งผียังเยอะอะกูดู ตอนนี้ผม หาหาโอ้เว้ย โอ้โห เหี้ยอะไรวะเนี่ย creeper โอ้ยแม่ง jump scare อะไรอะ วิ Predator เนี่ยเหี้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ย เอ่ออะไรวะเนี่ย เอ่อเฮด อะไรวะ เอ่อมี เอ้ยมันนับนับวีด้วยคุณดูอะไรอ่ะ นับวีแล้วก็อุ้ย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  ศูนย์อ้าวเว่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 คุณดู ไม่เล่นกูแล้วไม่เล่นกูแล้วไม่เล่นกูแล้ว คุณดูโอ้โหเอ็มซีอะไรนะ คุณดูไม่เล่นผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอขึ้นที่สูงแล้วก็นี่ครับ ขอล้อมก่อน เฮ้ยคุณดูไม่เอาจริงเหรอดูดิฟอร์เดฟ็อกมันขึ้นเว่ในแม่ ในแม่ฟอร์เดฟ็อกเดี๋ยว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 ขอปักหลักสวยๆ เฮ้ยกูดูกูดูแม่งแม่งเอาจะเอาอยู่ก่อนกูดู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่ ผมขอหลบตรงนี้สักก่อนนะคุณดูครับ ดูดิมันพิมพ์อะไรก็ไม่รู้เนี่ยมันมาเนี่ย game over อะไรน่ะโอ้โห game over ไหน เกมไม่ over หรอกน้อง พิมพ์หาอะไรวะเนี่ยโอ้โหคุณดู อะไรวะเดี๋ยวผมขอพักตรงนี้ก่อนนะครับคุณดูครับนะ ขอพักตรงนี้ก่อน โอเคครับผมมา ตอนนี้ผมตัดมาที่ก็ เป็นหมู่บ้านนะครับผมเดี๋ยว โอเคเดี๋ยวเราเอาไงต่อก็เดี๋ยว ก็จะเอาชีวิตรอดนะคุณดูครับเป้าหมายก็เป็นนั่นแหละที่ผมว่า ตอนนี้ผมขอขวานที่จะ ฟาร์มในหมู่บ้านนี้ก่อนนะครับคุณดู นะดูดู น้องเก็บมานี่ดิแล้วก็เริ่ม มานี่หน่อยจ้า ที่จะตายครับผม ง่ายๆ easy โมโมครับดู <laughs> ที่ผมบรรยายคลิปนี้ก็ เป็นช่วงเดียวกันที่ผม เอ่อ เอ่ออัดคลิปเบนเทนนะครับ ไอเกมเบนเทนเพียบ มาครับฟาร์มอยู่ในหมู่บ้านนี้นะครับเราก็เก็บทรัพยากรที่เราควรจะทำนะ แล้วก็ดูเหมือนว่า ขณะที่ผมเล่นนะครับผมผมไม่รู้นะว่ามัน นอน ได้หรือไม่ได้นะ อ่า พอ มารู้ทีหลังนะว่ามันนอนไม่ได้นะแล้วผมก็เจอกับ นี่ไงไอ้ตัวนี้ เชื่อไหมโคตรน่ากลัวกูดูดูดิ อย่างร้อนอ่ะ คือแม่งวิ่งบนน้ำได้ไงประเด็นอ่ะถ้าผมติดสถานะสถานะอะไรก็ไม่รู้นะ สถานะบอกด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจ ตัวเหี้ยอะไรไม่ทราบ แม่งน่ากลัวจัดเลยครับตอนนี้เราวิ่งมา เกียร์ผม ขอขึ้นก่อนเอ้ย เหี้ยเฮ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 ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แม่งเหี้ยมึงเรียนโอ้โห โดนไปเนี่ย ตอนนั้นกูอยู่หมด ดีน้อง มาดีนะแม่บอก กูว่ากูบอกดิมึงวางไม่ได้มึงโอ้ยมึงสูงที่บอกว่า เฮ้ยโอ้ โอ้ย ผมเจอพิกัด เอ่อหิวสมบัติแต่ผม ว่าจะนอนซึ่ง ผมมารู้ทีหลังว่านอนไม่ได้ก็แซดอยู่ คุณดูสังเกตถ้าผมนอนครับ The Skip Night by Setting โอ อะไรสักอย่าง ที่แน่ๆคือนอนไม่ได้แล้วก็มีตัวเหี้ยอะไรก็ไม่รู้มาครับ ที่เห็นน้องกับลูกเอ้ยสัตว์มันตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ยน้องใจเย็น กดตีตีมันตีอะไรสักอย่าง ได้หรอ เฮ้ยโอ้ยมันเล่นกูดูดิ เฮ้ยเฮ้ยอย่าเล่นกูดิสัตว์ เออเออไอเชียน้องใจเย็น ใจเย็นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้กูจะตายกูตายว่ะกูดูกูดูกูว่าตัวตายต่อ ดูว่ากูตายว่ะเหี้ยกูดูกูดูถ้าตายนี่ผมจบคลิปนะกูดู ถ้าตายผมจบคลิปแล้วผมไปต่อที่อื่น อ่า